สวัสดีคร
สวัสดีครัับวันนี้มาพบกันอีกแล้ว
บ มาแล้วพี่มอน
ครับผม
ตามกระแส ตามคำเรียกร้อง
ไม่และช่วงนี้ด้วยพอดีว่าจังหวะว่ามันอยู่ในช่วงมอเตอร์เอ็กโป นะครับ เราก็เลยจัดตามกระแสเลย
คือจริงๆอยากจะบอกว่า เงื่อนไขเราดีกว่า
ก็ก็ว่าได้เลยนะจริงๆแล้วว่า
คือจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะ
ใช่ครับ
ไม่มันไม่ใช่เกินจริงแต่ว่าเอาเป็นว่าพิสูจน์กันดูแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไง
ใช่ ใช่ครับ
ก็ตามคำเรียกร้องครับ ชอบเหลือเกิน
ใช่ครับ
ผมเจอบ่อยมากจนอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ บอกไปก็ไม่เชื่อนะว่าทำส่วนลดแล้วเรียบร้อย include ในตาราง ตอนนี้ผมเลยทำตารางใหม่
คือคือ คือที่เอางี้คือเรื่องเรื่องอะครับเจอบ่อยมากคือลูกค้าถามส่วนลดเท่าไหร่
อ่า คือเหมือนกับว่า
ส่วนลดเท่าไหร่ของแถมยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือมันเป็นอย่างนี้พี่มอนคือเหมือนกับผมทำแบบสุทธิให้แล้ว
ใช่
แต่ก็ยังไปถามย้อนกลับไป
ใช่ครับ
โอเคผมเข้าใจแหละว่าเซลล์ที่อื่นๆสาขาอื่นๆบริษัทอื่นๆเนี่ยนะฮะ ก็มี ใช้รูปแบบเก่าๆอ่ะก็คือจะต้องเปิดอย่างนี้ดาวจากเท่านี้ลดเท่านี้อ่ะไม่เป็นไรในเมื่อลูกค้าชอบแบบนั้นผมก็เลยจัดมาให้
อ่าใช่ครับ น่าเราก็เลยทำให้ดูว่าอ่ะส่วนลดที่คุณจะได้เท่าไหร่
ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงโปร
ใช่ไหม
Nissan
ครับผม
Almera พี่มอนแต่ว่าในมือเราเนี่ยผมทำรุ่น อี แอล มาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยรุ่น
ครับผม
V รุ่น วี แอล ไม่มี
ใช่ครับมีทุกรุ่นของเรามีทุกรุ่นอยู่แล้ว
มี ใช่แต่ว่าเราทำรุ่น อี แอล เพื่อเป็นตัวอย่างก่อน
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะสอบถามเพิ่มเติม
หรืออยาก
ในรุ่นอื่นๆก็ว่ากันไปแต่ว่าเราสตาร์ทให้ที่รุ่น
ที่อ่าอยากในรุ่นมากกว่านี้อะไรว่ามาครับผม
อี แอล
ใช่ครับ
จริงๆแล้วมันมีรุ่น E พี่มอน
ใช่ครับ
แต่ว่าเมื่อเทียบสเปคแล้วเนี่ย อี แอล คุ้มกว่า
คุ้มสุด
เนาะ
คุ้มกว่าครับใช่ครับ
ได้ระบบเบรกได้อะไรราคาเพิ่มมาแค่เท่าไหร่ สี่หมื่น บาท
ใช่ครับ
คุ้มกว่าเยอะเพราะนั้นเราก็เลยแนะนำว่าให้ใช้รุ่น อี แอล ดีกว่ามีล้อแม็กมาด้วย
ใช่
นะนี่รถเราก็จอดว่างๆอยู่เพิ่งมาลงวันนี้ด้วยสองคันนะ
ใช่ครับ
อี แอล อ่ะเรามาพูดถึงโปรเลยพี่มอน
ครับผม
โปรเนี่ยแน่นอนเรายังคงอยู่บน pattern เดิม
ใช่ครับ
pattern เดิมคือเรามีเอ่อหกโปรหกแบบ
หกโปรใช่ครับ
แยกออกเป็นสาม สาม สามโปรคือเป็นโปรแบบแต่ง
ใช่ครับ
และอีกสามโปรเป็นโปรแบบไม่แต่ง
ไม่แต่งใช่ครับ
จริงๆมันก็แค่ต่างกันตรงชุดแต่งรอบคัน ซึ่งตอนนี้เราให้เป็นไดหกแปด
ได้หกแปดครับ
ไม่ให้เลือกนะ โปรนี้ไม่ให้เลือก
ไม่เลือก
ให้เป็นไดหกแปดแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้อย่างอื่น
ครับ
เดี๋ยวคุยกัน อ่าเดี๋ยวคุยกัน
คือ เราเราก็ยังถือสโลแกนเราอยู่อะเหมือนเดิม
อยากได้อะไรบอก
ใช่ครับ
จัดถ้าเราจัดให้ได้เราจัดให้
จัดได้จัดได้เราจัดให้ครับ
จัดไม่ได้อาจจะแบบ
แต่มาตรฐานคือให้รับรู้ว่าเรามีโปรแบบแต่งแล้วก็ไม่แต่ง
ใช่
แค่นั้นเองฮะ
อ่ะ เรามาดูโปรแบบไม่แต่งก่อนพี่มอน
ครับแบบที่หนึ่งเลย
พูดกันไปง่ายๆเลย
ครับผม
ไม่ต้องไปลง detail เยอะ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมีตารางแบบเนี้ย ที่จะพร้อมส่งให้ท่านดูได้
ได้ครับ
นะแต่เบื้องต้นเนี่ยผมบอกอย่างนี้ก่อน ถ้าเกิดเราจะนั่งคุยทั้งหมดพี่มอน ช่างภาพคงละลายอ่ะ
อ่าเข้าใจ
นะเพราะนั้น
เลยว่าร้อนมากวันนี้ตอนนี้สภาพร้อนจริง
เอาง่ายๆเลยว่า Nissan Almera อี แอล
ครับผม
แบบไม่แต่ง
ครับ
ซึ่งแบบไม่แต่งเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนพี่มอนแบบไม่แต่งเนี่ยนะมีของแถมอะไรบ้างโอ้โห
อ่า
นะอย่างที่บอกเลยว่าแต่งกับไม่แต่งเนี่ยต่างกันแค่ชุดแต่งกับล้อแม็กขอบสิบเจ็ดแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ใช่
นอกนั้นได้เพียบเลย อ่ะพี่มาพูดสลับกับผมนะของแถมแบบไม่แต่งก็คือมีประกันภัยชั้นหนึ่งซ่อมห้างแท้ศูนย์นิสสันโครงการ
อ่าครับ ครับผม
เอ็น พี พี
ครับผมอย่างที่สองนะครับมีเฟรมฟิล์ม นาโนเซรามิกนะครับเอ็กต้าโคแท้นะครับพร้อมใบรับประกันให้อยู่แล้วครับ
ครับผม อ่า แล้วก็มีฟรีค่าจดทะเบียน
ค่าพรบ
ฟรีค่าพรบมีกรอบป้ายทะเบียนครับผม
ครับผม ครับมาพร้อมกับผ้ายางปูพื้นเข้ารูปกระดุมหนึ่งชุดเจ็ดชิ้นนะครับผม
ใช่แล้วก็มีพ่นกันสนิมนะพรีเมียมสูตรน้ำพร้อมใบรับประกันห้าปี
ครับผม ครับผมมาพร้อมกับ พี ดี ไอ นะครับ ตรวจเช็คเก้าสิบเก้ารายการทั้งระบบครับผม
ครับผมแล้วก็มาถึงการรับประกันนะก็รับประกันสามปีหรือ
ใช่ครับ
หนึ่งแสน กิโลแล้วแต่ว่าอะไรถึงก่อน
ใช่ครับแล้วก็การรับประกันครั้งนี้มาพร้อมกับฟรีคูปองค่าแรงเช็คระยะห้าปีนะครับเท่ากับสิบใบสิบใบนะครับทุกๆ
อ่า ครับ
เจ็ดพัน กิโล
อ่าสุดยอดเลยฟรีค่าแรงแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ห้าปียี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ครับแล้วก็ ขาดไม่ได้เลยครับกับสมุดรับประกัน
สมุดรับประกัน
รถยนต์นะครับประจำรถเลย
เข้าศูนย์
ใช่ครับ
แล้วก็ไฮไลท์เลยพี่มอน
ครับผม
คือมีขัดเคลือบแก้ว
ครับผม
แท้ๆของศูนย์
ครับ
เอ็ม ที จี Ceramic
ครับผม
ในเครือดูปอง
ครับผม
ให้ด้วย
ครับมีข้อยกเว้นด้วยนะ
ครับ
<laughs> มีข้อยกเว้นก็คือถ้าเป็นรายการดอกเบี้ยพิเศษเนี่ย
อ่า
อันนี้เราจะไม่ได้ให้
ซึ่งอันเนี้ยใบเหล่านี้เดี๋ยวท่านจะได้รับ
นะครับ ได้ครับแล้วก็
เมื่อท่านได้คุยกับเรา
อ่าแล้วก็รวมบันทึกกล้องบันทึกหน้าและหลังนะครับเจ็ดสิบไมล์
ของเจ็ดสิบไมล์
รุ่น เอ สองร้อย ครับผม
ว้าวมีไฟสองเท้านะฮะ
ครับผม
สองจุด เป็นแบบ แอล อี ดีเลือกสีได้
ครับผม พร้อมกับสครับเพจนะครับสี่ชิ้นนะครับสองอ่าเป็นอ่าเป็นสี่ชิ้นนะครับตรงรุ่นรุ่นสามศูนย์สี่ครับสแตนเลสไม่ขึ้นสนิมแน่นอนครับ
ใช่แล้วมีกันสาดข้างหนึ่งชุดสี่ชิ้นครับผม
ครับผม อันสุดท้ายรวมด้วยถาดท้ายรถนะครับป้องกันสิ่งสกปรกด้วยนะครับผม
นี่ขนาดไม่แต่งนะเนี่ย
ไม่แต่งครับ
เต็มคันเลย
ใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าขาดแค่ชุดแต่งรอบคันกับล้อแม็กขอบสิบเจ็ด
ใช่ครับ
เพราะนั้นเนี่ย ถ้าโปรนี้
ครับผม
โปรนี้นะพี่มอน
ครับ
แบบไม่แต่งแบบนี้ออปชั่นครบแบบนี้
ใช่
สำหรับรุ่น อี แอล นะ
ครับผม
รุ่น V น่าจะเยอะกว่านี้
ใช่ครับ
ลด หนึ่งแสน บาทช่วยดาว
ครับผม
ชัดไหม
ชัดครับ
ลด หนึ่งแสน บาทช่วยดาว สำหรับไม่แต่ง
ใช่ครับ
อ่ะมาดูแต่งกันนิดนึง แต่งกันนิดนึง
ครับผม
ถ้าโปรแต่งเนี่ยก็คือออปชั่นเมื่อกี้เนี่ยครบเลยพี่มอน
ครับผม
แล้วก็จะมี ที่เพิ่มมาก็คือชุดแต่งรอบคันไดหกแปด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชุดแต่งรอบคันห้าชิ้นไดหกแปด นะ
ครับ
แล้วก็มีล้อแม็กขอบสิบเจ็ดของเลนโซ่
ล้อแม็กด้วย ใช่ครับ
พร้อมยาง
พร้อมยางครับเรียบร้อย
พร้อมคาลิเปอร์เบรก
ใช่ครับ
พร้อมน็อตสี
ใช่ครับครบชุดเลยครับผม
สุดยอดเลย เพราะนั้นในโปรที่เป็นโปรแบบแต่ง
ครับผม
ผมใช้คำว่าแต่งหล่อชุดใหญ่
ครับผม
อันนี้เนี่ย ก็คือเมื่อกี้ไม่แต่งรถเท่าไหร่
แสนหนึ่งโดยประมาณช่วยดาวช่วยดาวแสนหนึ่งครับ
ช่วยดาวแสนหนึ่ง ทีนี้ถ้าเป็นแบบแต่งช่วยดาวแปดหมื่น
ครับผม
เต็มไหม
เต็มนะ
ว้าวไหม
สุดอะ
ผมเห็นกันตลาดลดกันห้าหกหมื่น
ผมบอกเลยเลยนะ ว่าสุดนะ ใช่ครับ
เราจัดให้เลยเอาง่ายๆจำง่ายๆครับพี่น้องจำง่ายๆครับลูกค้า ถ้าไม่แต่งรถช่วยดาวแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
แต่ถ้าแต่งช่วยดาวแปดหมื่น
แปดหมื่นครับผม
ของแถมจุกๆแบบนี้ส่วน detail รายละเอียดลึกๆว่าจะเป็นโปรไหนยังไงดาวเท่าไหร่
ใช่ครับ
คุยกัน
ใช่ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ก่อนครับ
พอไหม นอกนั้นมันอยู่ในเนี้ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาคุยกัน
แล้วในเนี้ยเดี๋ยวก็จะต้องมีคำถามอยู่แล้วนะฮะส่วนใหญ่ว่าลูกค้าเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะถามเรื่องการขายรถอันเนี้ยนะครับขายตรงเนี้ยว่าจะทำดาวยังไงส่วนมากเราจะถามลูกค้าก่อนอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
ว่าตั้งใจไว้อยากออกดาวเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับมาตรฐานอยู่แล้ว
พอ ถูกต้อง เวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยผมจะถามกันเลยว่าโจทย์ของลูกค้าเป็นยังไง
นะครับ ใช่ครับ
อยากใช้เงินดาวออกรถเท่าไหร่ แล้วก็จะแต่งหรือไม่แต่ง
คำว่าใช้เงินดาวน้อยๆอะครับ บางท่านคิดว่าเอ้ยใช้เงินดาวเท่านี้เหรอออกรถแล้วงั้นก็เยอะสิผ่อนหนักสิไม่ใช่นะครับ ไอ้ตรงที่เราช่วยดาวนะครับเรามาช่วยเป็นการเรื่องผ่อนแล้วนะครับผมแต่ว่าเราไว้อธิบายในเนื้อหาลึกๆดีกว่าเนาะ
ก็ เอา ใช่เอาอย่างง่ายๆเลยอ่ะ
ครับผม
Almera เนี่ยเริ่มต้นออกรถได้ตั้งแต่เก้าบาท
ใช่ครับ
จริงๆก็อยากจะพูดศูนย์บาทแหละ
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวมันก็นะ
เราจะไม่เหมาะครับเดี๋ยวจะหาว่าเรานี่เกินไปอีกครับ
อ่า เอาเป็นว่าเก้าบาทรู้กัน
รู้กันครับผม
นะ เริ่มต้นออกรถเก้าบาท
ใช่ครับ
มีโปรให้เลือกมากมาย
ใช่ครับ
หรือถ้าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษก็เริ่มต้นที่ดอกเบี้ย
ใช่ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่
อ่า
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดอยากได้อะไรยังไงโปรเราเพียบมากๆคือเรามีแบบหกโปรหกแบบก็จริงพี่มอนแต่ละแต่ละแบบเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
เราก็มีเป็นสิบ สิบโปรอ่ะ
แล้วโปรเนี่ยของที่ป๋าช้างทำมาครับประมาณสิบโปร อยู่มีดีอยู่แล้วก็ยังมีของมอเตอร์อีกของที่สันเองอีกเยอะครับมากเลย
เยอะแยะ เอาเป็นว่ามีโปรของเรามีหลายสิบโปรมากเลย
สนใจอ่ะ ใช่ครับสนใจรายละเอียดหรือว่า
นะ
สงสัยตรงไหนอ่ะ
ทักมาคุยกันดีกว่า
ทักมาเลยครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลังเล
เอออย่ากลัว คือผมใช้คำนี้พี่มอน
ใช่ครับ
สามารถพูดคุยสอบถามกับผมได้ตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่าได้เกรงใจ
ใช่ครับ
ซื้อหรือไม่ซื้อไม่ว่ากัน
ใช่ครับ
คุยกันก่อน ผมห้ามไม่ได้
ใช่
ผมบังคับไม่ได้เฮ้ยต้องซื้อนะ
เหมือน
ถ้าคุยแล้วไม่ถ้าไม่ถูกคอมันไม่ใช่ก็ไม่ต้องซื้อ
เหมือนเหมือนกับผมอะครับผมจะคิดเสมอว่า ถ้าคุณถามมาเราตอบไปนะครับ อันไหนที่เราไม่ทราบเราจะค้นหาและมาตอบให้เสมอ
เรา เรามั่นใจว่าเรามีดีเราจึงมานำเสนอถ้ายังไงสนใจอยากได้ทักมาคุยกันครับ
ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันในแชทในข้อความ
อ่า ในข้อความดีกว่าครับ
เรามีข้อมูล
เรามีรายละเอียดมากกว่านี้
ที่ชัดเจนโปร่งใสให้ท่านดูครับผม
ชัดเจนครับผม ครับผม
คลิปนี้ประมาณนี้
ครับผม
แล้วเดี๋ยวมันจะมีคลิปหนึ่งพี่มอนบอกจั่วหัวไปก่อนเลยว่า
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาขยี้ใช้คำนี้เลยไหม
ขยี้โปร
ขยี้ของแถมให้เห็นชัดๆเลยว่าเฮ้ย
ใช่ครับ ว่าโปรโมชั่นเรามีพิดีที่ตรงไหน
ใช
อ่า
่ ไม่ใช่แบบสักแต่ว่าจะแถมแต่เราแถมของดีและดีจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับ